รัฐบาล มีผู้ใดได้บอนะครับ นะมีผู้ใดได้บอพี่น้องนะครับตัวเปิดรัฐบาล30ธันวาคม2564นะครับ นะใครได้ชุดนี้นะครับ ใครได้ชุดนี้พิมพ์ขึ้นมาหน่อยนะครับใครได้ชุดนี้ไปนะครับพิมพ์ขึ้นมาหน่อยครับตัวเปิดรัฐบาลงวดก่อนนะครับใครได้พิมพ์ขึ้นมาหน่อยจ้า สวยสามโลกนะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีคุณลีโนนะครับคุณจอยคุณสิริพรนะครับสวัสดีครับคุณสบายสบาย คุณคมคมนะครับขอมาครับขอมา สวัสดีค่ะอาจารย์สนใจสบู่ระเบิดขี้ใครค่ะ นะครับเดี๋ยวแอดมินทักแชทนะ เอาไม่มีใครได้เลยเหรอ งวดก่อนแนวทางชุดนี้ไม่มีใครได้เลยเหรอทุกคนอันนี้งวดก่อนเนี่ยพี่น้อง นะอย่าเอาเลขคู่นี้ไปเล่นนะ อันนี้งวดก่อนนะครับผู้ใดได้พิมพ์ขึ้นมาพี่น้อง ใครได้พิมพ์ขึ้นมาเลย ใครยังไม่ได้เลข ตัวเปิดรัฐบาลงวดนี้พิมพ์ขึ้นมาครับเดี๋ยวผมให้นะ ยังไม่ได้พิมพ์ขึ้นมาครับตัวเปิดรัฐบาลนี่แม่นี่แม่ตัวนี้แม่ นี่ตัวนี้นะครับมันจะขึ้นตัวเปิดเมืองเครื่องเลยนะเนี่ย มันจะขึ้นตัวเปิดเมืองเครื่องเลยทุกคนนะครับรัฐบาลนะ <laughs> มันจะขึ้นตัวเปิดเมืองเครื่องเลยเนี่ยตัวเปิดนะครับรัฐบาลงวดนี้นะเปลี่ยนแค่วันที่นะเปลี่ยนแค่วันที่เป็นวันที่17มกราคม65ใครยังไม่ได้พิมพ์ขึ้นมาครับ นะงวดก่อนตัวเปิด แตกครับ แล้วก็มีคนถามนะ ตัวเปิด ตัวเปิดทำไมให้ไปแล้วนะครับพอผมให้ตัวเปิดไปแล้ว บางคนไปดูใน TikTok เนาะ ไปดูใน TikTok ผมปล่อยตัวเปิดไปเสร็จ ผมก็ปล่อยเลขก่อนอั้นไป แล้วก็มีคนถามนะครับเอ้าแล้วเลขก่อนหน้านี้เป็นเลขอะไร ก็ดูจากหัวข้อเลยครับดูจากหัวข้อตรงนี้เลยนี่ ดูจากตรงนี้เลยนะครับตัวเปิดคือตัวเปิดตัวแรกที่ผมจะให้ ตัวก่อนอั้นคือตัวที่มันจะดัง แล้วผมเร่งให้มันเร็วที่สุด เลขระวังนะครับเลขระวังคือเลขที่ผมซื้อกันไว้มากที่สุดนะครับเป็นเลขที่อันตราย นะครับมันไม่เหมือนกันครับมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับนะใครชอบตัวไหนใครชอบตัวเปิดเอาตัวเปิดไปเล่นใครชอบก่อนดังเอาก่อนดังไปเล่นใครชอบเลขระวังใครชอบเลขหมัดเดียวใครชอบเลข3ตัวเอาไปเล่นครับ นะ เอาไปเล่นครับเลือกเอาไปเล่นก็ได้หรือบางท่านนะครับหลายๆคนครับติดตามผมหมดก็มี ติดตามมา6งวดติดนะครับ ติดตามมา6งวดบางคนได้ประมาณ 3-4 งวดก็มี เลขตัวเปิดงวดนี้65นะครับนะ บางท่านนะได้ยินคำว่า65โอ้ยมันดังแล้วมันอั้นแล้ว ผมบอก ผมแจกแนวทางผมปล่อยแนวทางตัวเปิดไปตั้งแต่วันที่3ปล่อยไปตั้งแต่วันที่3ปล่อยช้าปล่อยเร็ว ยังไงมันก็ดัง ต่อให้ผมปล่อยตอนนี้มันก็ดังคือเก่าผมปล่อยวันที่3มันก็ดัง ต่อให้ผมปล่อยวันที่1มันก็ดังคือเก่า วันที่1วันที่2ดังเหมือนเดิมครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขตัวเปิดใครเล่นได้ใครตามได้นะครับ65เอาไปเล่นแต่ถ้าใครนะครับ ผู้ใดหาบ่พอหาบ่เจอบ่เป็นหยัง เอาเลข3ตัวไปตัดเล่นได้ครับดวงใครดวงมันเนาะ มาแล้วครับผม3ตัวรัฐบาลนะครับแนวทางชุดนี้จะเป็นเลขที่อยู่ในซอง ถ้าดู3ตัวชุดนี้แล้วนะครับวันเปิดซอง <coughs> ไม่อยากดูเลข3ตัวไม่เป็นไร3ตัวมันจะอยู่ท้ายๆเลยนะครับสำหรับเลขซองนะ ใครดูถึงเลขหมัดเดียวเสร็จนะครับนะเปลี่ยนหนาเลขก็ได้นะครับพอเลข3ตัวได้ไปแล้วนะ เลข3ตัวซองจะมีเพียงชุดเดียวนะครับ แต่สำหรับผมมันบ่ดังหรอก เลข3ตัวชุดนี้ไม่ดังนะ ทุกคนฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับใครสนใจเข้ากลุ่มรับแนวทางสายด่วน จิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับนะจิ้มลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนแล้วแจ้งแอดมินนะครับนะขอสายด่วนแน่นะครับว่าอย่างซี่ แล้วรอรับสายด่วนเลยนะสายด่วนไม่ใช่ว่าเข้าไปปุ๊บจะได้ปั๊บนะ สายด่วนเข้าไปแล้วรอในกลุ่ม นะครับเข้าไปแล้วรอในกลุ่มวันที่16สายด่วนมาวันที่16นะครับวันที่16ได้ก่อนแน่นอน นะครับได้ก่อนแน่นอนครับ ได้แท้แน่นอนนะครับเข้าไปนอนเล่นในกลุ่มเลย อาจารย์56ได้เราคุ้มมากๆนะครับหาผมดีใจน้ำทุกคนเลย นะครับบ่ได้จังใดนางเขียดตะบักดวน <laughs> นั่งเก่งอยู่ว่าสัน <laughs> เก่งจนขาซ่า เอาเลยนะครับ <coughs> ใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับพิมพ์มาเลยนะ พิมพ์พร้อมปังมาเลยนะครับ แล้วขอให้ปังทุกคนนะ3ตัวรัฐบาลนะครับตัวแรกวันนี้เสนอนะ ตัวแรกวันนี้ให้ไปก่อนเลยนะครับคือเลข4นะ ใช่ครับถ้าเอา9แทน956ใช่ใช่ใช่9559นะครับใช่ครับ นะ มันอยู่ที่เทคนิค นะครับมันอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนนะครับบางท่านก็โอ้ยเลขมันดังถอยดีกว่านะครับถอยออกมาก็ได้ครับนะถ้ามันดังเกินถอยออกมาครับ นะแต่ถ้าเราไปเห็นนะครับสมมติมันดังเนาะแต่เราไปเห็นนะครับเราเห็นพอดีนะครับแนะนำนะครับมันอาจจะเป็นดวงของเราก็ได้นะ มันอาจจะเป็นดวงของเรามันอาจจะเป็น ช่วงของเฮานะครับ <coughs> ตัวแรกนะครับเป็นเลข4ทุกคนคิดว่าเป็นเลขอะไรครับ ตัวแรกนะครับเป็นเลข4 3ตัวรัฐบาล แนวทางประจำวันที่17มกราคม2565นะครับ หาซื้อ65ไม่ได้เลยเอา95ครับผมนะคุณเจ๊ใหญ่พูดถูก นะครับคุณเจ๊ใหญ่พูดถูกครับ เอามันใกล้เคียงก็ได้นะครับนะบ่จำเป็นต้องเป๊ะ มันอยู่ที่ดวง นะไอ้ต้นทุนมันก็อีกเรื่องนึงนะครับดวงมากกว่านะดวงมาก่อน ต่อไปครับผมตัวหน้าเป็นเลข4นะครับตัวต่อมาเป็นเลข5ครับผม ตัวต่อมาเป็นเลข5นะครับ3ตัวแนะนำนิดนึงนะครับ3ตัวที่ทุกคนจะได้ไปในวันนี้นะ ตัดเล่นได้ตัดครับ ตัดเล่นได้ตัดครับเพราะว่า <coughs> มีคนได้นะมีคนได้เยอะครับสำหรับเลข3ตัวรัฐบาลเลขซองอ่ะ มีคนได้เยอะ งวดก่อนนะครับ739นะครับ739ใครตัดไปเล่นนะครับ39กลับเป็น36ก็ได้ นะครับ68แตกตรงๆเลยนะครับ68แตกตรงๆอันนั้นไม่ต้องพลิกแพงอย่างยาก แต่ไอ้6336นะครับมันต้องพลิกนิดหน่อยนะครับ6336ต้องพลิกนิดหน่อยนะครับ 6336ต้องพลิกนิดหน่อยนะครับ739ผมให้ไปใครตัดเล่นนะครับใครตัดเล่นแล้วกลับเล่นนะครับ3663แตกไปเลยนะ ต่อไปตัวสุดท้ายตามนี้เลยนะครับ451ครับ451จ้ะ451นะครับ <laughs> บางคนเดาถูกเนาะ ป๊าดคือเซียนแท้451พะนะ พิมพ์มาพร้อมกับผมปล่อยพอดีนะ <laughs> นะ อาจจะสังเกตเห็นแบบขอบกระดาษก็ได้นะครับเพราะว่าพื้นที่มันเหลือน้อยเนาะ ไม่2ก็1ใช่ไหม เป๊ะเลยครับ451ตามนี้เลยทุกคน3ตัวรัฐบาลแนวทางประจำวันที่17มกราคม2565นะครับ แนวทางวันนี้นะครับ451ครับ451เลข3ตัวที่ผมได้ให้ไปในวันนี้นะ ใครไม่มีเวลา ดูวันเปิดซองนะ เฉพาะเลข3ตัว ไม่ดูไม่เป็นไรครับ ไม่ดูไม่เป็นไรนะแต่อย่าพลาดเลขหมัดเดียวแล้วกันนะ ยังเหลือเลขหมัดเดียวนะครับเลขที่อยู่ในซองเลขหมัดเดียว แล้วหมัดเดียวเคยแตกด้วย นะครับหมัดเดียวนะครับหมัดเดียวประวัติมีนะครับอดีตเคยมีนะ อดีตเคยปังนะไม่ใช่อดีตเคยพังนะ ครับหมัดเดียวอดีตเคยปังนะครับนะปังไม่ปัง เข้าไปดูย้อนหลังแล้วกัน นะครับผมลงไว้อยู่ผมลงไว้นี่ครับนะไอ้ที่มันแตกอ่ะมันแตกตัวไหนแตกเพราะอะไรแตกตัว เลขธูปแตกจริงไหมนะครับลองเข้าไปดูครับ นะ เรื่องแบบนี้นะครับ ต้องล่องเข้าไปเบิ่งอีหลีพี่น้อง <coughs> บางคนน่ะรอจอบแต่สีวา <laughs> ให้ผมจมเนี่ยเถอะ <laughs> บางคนจอบแต่สีวาอีหลีพี่น้อง จอบแต่สีวา เรียกจักเข่าอีหลีจักเข่าอีหลีอีเหลียนโอ้ยสีวาอย่างเดียวนะครับ มีแต่สีแบบมีแต่สีดึงเขาลง นะครับบางคนจะดึงเราลงอย่างเดียวเลยนะ จะไม่ให้เราแบบ จะไม่ให้เราบอกเลยแล้วว่า คอยให้เลขตัวนี้ไปแล้วมันถือหรือเขาเจ้าได้นะครับบางคนจะดึงลงอย่างเดียวนะถูกแล้วค่อยลงนะครับ ต้องเข้าไปดูนะครับต้องเข้าไปดูก่อน